สวัสดีค่ะนะแม่จันก็จะมาเนาะพัน เนาะมีใบ เนาะต้นเอื้องทองเนาะเป็นต้นไม้นะสิริมงคลนี่แม่จันก็จะพันนิ้วเนาะให้ดูเลย เนาะ นี่ต้นเนาะเอื้องทองเนาะ หรือว่าม้าลาย เนาะเราก็จะมาห่มนิ้ว เราสามารถห่มนิ้วได้เนาะไม้สวยๆ
อันนี้อันนี้มีลมหน่อย เมื่อวานนิ่งเลย
นี่เนาะ ห่มนิ้วสองชั้นเนาะได้ต้นเอื้องทอง ต้นเอื้อมทอง ชื่อดีนะชื่อสิริมงคลนะ นี่ห่มสองชั้น แล้วก็จะพันให้ดูสดๆนี่ หรือว่าต้นม้าลายนะ นี่ค่ะ
ที่นี้ต้นสะเดาจะเอาออก ต้นสะเดา แต่ว่าทำบ้านได้ไหม ต้นสะเดา แล้วก็วางมันพอมันโตแล้วมันเป็นปัญหา
นี่ต้นเอื้อมทองแล้วก็ ทำสามารถห่มนิ้วได้ นะสวยแบบ สวยแบบออร์แกนิกธรรมชาติ
เอาทำร่มให้ทุเรียน
เพราะว่าใบไม้เนาะที่เป็นสิริมงคลนะเขาก็จะย่อยสลายได้เองนะ นี่สวยมากเลย
จริงๆก็เอาตะวัน อันนี้ก็ได้ ดินมันแข็ง
รดน้ำบ่อยๆแล้วก็นุ่ม คือตอนเนี้ยมันต้องมีลมมันไม่เปียก
ที่บ้านคุณป๋องต้นต้นกล้วยนะ
แต่มันโตแล้วไม่ต้องใช้ร่มแล้ว
นี่ค่ะ สวยธรรมชาติเลย สามนาทีกว่าเราก็ได้คลิปยาวแล้ว